มาเลยครับท่านเทพท่านเทพของผม ขออัญเชิญ เทพลมแห่งทิศเหนือโบเลส
อุ้ยอ้าวหมุนแล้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 ว
เอา เฮ้ยได้ไงอ่ะ
หมดด้วยอ่ะ
สุดยอดเลย
จงมาเทพแห่งลมทิศใต้โนตัส
เฮ้ย
ได้ยังไงเนี่ย
และลมแห่งทิศตะวันออกเซฟิลัส
เฮ้ย เฮ้ย
และยูโรส ยูโรส
เอา
หมุนดิยูโรสเทพยูโรส
องค์นี้ยังไม่มาองค์นี้ยังไม่มา
ยังไงอ่ะ เหรอ
เทพยูโร
โอ
ส
หมุนละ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 อ้าวอ้าวอ้าว
้ โอ้
และนี่แหละครับเรื่องมหัศจรรย์ของฮอลัสกังหันลมของอเนมอยนั่นเอง
โอ
สุดย้อดสุดยอดสุดยอด
ทุกคนอยากจะเข้ามาชมกันใกล้ๆหน่อยไหมครับ
อยากครับ
อยากดู
ถ้าอย่างนั้นปลดล็อก safety bar ได้เล
ครับ
ย
นี่น่าจะเป็นที่ออกกำลังกายที่ดีนะมาเลยมาเลย
ออกแรงดันหน่อยครับออกแรงดันหน่อยนะฮะ
ใช่ใช่คุณจิมอนซังเชิญมาดูใกล้ๆเลยนะครับ
มาเลยน่าจะ
ไหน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 
มีกรอบแก้วกั้นอยู่จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่มันกั้นอยู่จริงๆเนี่ย
เพราะฉะนั้นถึงจะเอาลมเป่ามันก็ไม่หมุนใช่ไหมครับ
เอาไม่
อ๋อเนี่ย
ยังไงไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองเรียกท่านเทพดูอีกสักครั้งดีไหมครับ
ครับได้เลยครับเอาละผมท่านเทพ
ทุกท่านพร้อมนะ
ลมแห่งทิศเหนือ โบเลสปึ๋ง
ไม่หือไม่อือเลย
อ้าว
ขยันเลย
ไม่หมุน
โอ้ยโอ้ยไม่
อ่ะ
ไม่หมุนครับ
หมุน
ใช่ไม่หมุน
ครับโกโต้
โกโต้เนี่ยมันใครฉันคือเต่าไหเรียกส่งโกโต้โกโต้
อ๋อ ลุง เหมือนรุ่นพี่ผมที่ชื่อโกโต้เลยอ่ะ
นี่นายบอกเหมือนฉันเนี่ยมันยังไงฉันเป็นเต่านะ
ใช่เอาเปล่าครับ แบบการพูดพวกนี้เหมือนกันเป๊ะเลยล่ะครับ
แหมเอาจริงเมื่อกี้เนี่ยนายไม่ได้เรื่องนะถึงไม่หมุนแล้วเนี่ยมาโทษฉันเนี่ยเรียกชื่อใครก็ไม่รู้นะโดนลูกป้าที่บ้านบ่นมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เฮ้ยใช่ที่ไหนกันเล่า
แหมหาว่าฉันพูดเหมือนเลยเหรอฮัลโหลเอ้ย
โอ้ยผมก็เขินเป็นเหมือนกันนะโถ่เอ้ยไม่ไหวอ่ะอายนะเนี่ย รออีกทีดีกว่านะอย่า อะไรกันเนี่ยมันไม่หมุนอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
มันไม่หมุนเลยทำไมอ่ะ
ผมจะบอกเทคนิคให้คุณรู้เอาไว้นะส่งพลังออกมาให้มากที่สุดนะ
ฮะ ทรงเหรอ
ลองดูนะคุณจิมอนซัง ก่อนที่คุณจะทำเนี่ยให้เอานิ้วชี้แตะตรงนี้เอาไว้แล้วคราวนี้ลองเรียกชื่อท่านเทพอีกสักที
ตรงนี้
เอานิ้วค้างแบบนั้นแหละค้างไว้แบบนั้นเลย
จะเรียกแล้วนะครับจะเรียกแล้ว ท่านโบเรสแห่งลมเหนือจงหมุน
โอ้
เอา
ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันต่อไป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 เลยเร็ว
เอาเหรอ จัดให้จัดให้ท่านโนตัสแห่งลมใต้
ว้าวสุดยอดไปเลย
ลองต่อไปอีกอันลองต่อไปอีกอันอีกอันเลยดูที่จะหมุนไหมลองดู
ลองอันนี้นะ
เอาเลยเอาเลย
มันเป็นแท่งปริศนา
เอา แท่งปริศนาเหรอ
ปริศนาเหรอ
ใช่
อะไรอะแท่งปริศนา
จะบอกความลับของเจ้ากังหันนี่ให้ฟังกันแล้วกันนะความลับของกังหันของอนิมอยคือไฟฟ้าสถิตนั่นเอง
เอ้ ย
ไฟฟ้าสถิตนะคือการที่ไฟฟ้าสะสมอยู่ในวัตถุชิ้นหนึ่ง ทุกท่านคงเคยเป็นกันนะครับอากาศเย็นๆพอแตะตัวกันก็มีแบบเก็บจี๊ดๆหรือไม่ก็ขนตั้ง
ค่ะ
เพราะไปถูกโดนเสื้อผ้าหรือกระโปรงเข้า
อ๋อ
ใช่แล้วค่ะใช่เลยล่ะ
นะครับ ปรากฏการณ์นี้นะคือปรากฏการณ์ที่เกิดจากการเสียดสีกันจนเกิดไฟฟ้า
โอ
แล้วแท่งที่ฟูจิมอนแตะไว้นั่นนะความจริงแล้วเนี่ย
้ อ๋อนี่
มันมีไฟฟ้าไหลอยู่ภายในนั้น ด้วยการจับเจ้าแท่งนั้นน่ะไฟฟ้าจะมาสะสมที่ร่างกายของเราและจากนั้นไฟฟ้าจะถูกปล่อยออกมาจากปลายนิ้วและทำไมถึงทำให้สิ่งอยู่ในกรอบแก้วหมุนได้ล่ะฮะฟูจิมอน
เอ๊ะ แล้วมันเพราะอะไรอ่ะ
คือว่าปกติแล้วพอมีแก้วกั้นอยู่ข้างในเนี่ยมันควรจะไม่ขยับใช่เปล่า
อ๋อเหรอ
คือไฟฟ้ามันผ่านพวกแก้วพวกนี้ได้หรือเปล่านะเนี่ยฮะ
ที่จริงแล้วนะพวกกรอบแก้วน่ะไฟฟ้าสถิตจะผ่านไปได้แต่จะมีผลกับของเล็กๆแค่นั้นแหละ
เอ๊
คือเจ้ากังหันที่อยู่ในกรอบแก้วนะทุกสี่มุมจะมีลวดเล็กๆติดอยู่ ลวดพวกนั้นพอไฟฟ้าไหลผ่านแก้วมา
นี่ไง
โอ้
ได้มีกำลังพอที่จะขยับทำให้กังหันนั้นน่ะ หมุนขึ้นมาได้นะครับ
ยังจำอันสุดท้ายที่มันไม่ค่อยหมุนได้หรือเปล่าจำได้ไหมที่มันไม่ค่อยหมุนเนี่ยอันเนี้ย
อันนั้นนะเขาเรียกว่าอาร์ส เจ้าแท่งอีกแท่งจะเป็นตัวดูดไฟฟ้าเราไป